แต้ว นฐพร กับไฮโซณัย จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่คบหาดูใจกันมานาน สี่ ปี ซึ่งทั้งคู่รู้จักในงานแต่งของมิวนิษฐากับไฮโซเซน ไฮโซณัยเป็นเพื่อนชายของไฮโซเซน ส่วนแต้ว นฐพรเป็นเพื่อนสาวของมิวนิษฐา หลังจากรู้จักกันในงานแต่งของมิวนิษฐากับไฮโซเซนแล้ว ทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันเรื่อยมา จนกระทั่งไฮโซณัยคุกเข่าขอแต่งงานแต้ว ท่ามกลางบรรดาเพื่อนสนิทในบรรยากาศสวนสวยเรียบง่ายแต่แสนโรแมนติก หลังจากที่คบกันมา สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มาแต่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนหน้านี้ไฮโซณัยก็คบหาดูใจกับดาราชื่อดัง วุ้นเส้นวิริฒิพา เป็นเวลา สาม ปี แต่ทั้งคู่ก็เป็นได้แค่เพื่อนกัน มาแต่งงานกับแต้วก็จดทะเบียนกันเรียบร้อย ท่ามกลางแขกเยอะแยะมากมาย ทั้งดาราทั้งเพื่อนที่ไม่ใช่ดารา ไฮโซณัย ประณัย พรประภา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นทายาทของพ่อพินิจและแม่กีรติการพรประภา แห่งกลุ่มสยามกลการผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถนิสสัน การศึกษาของไฮโซณัย จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบางกอกพัฒนา และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ไฮโซณัยเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแอทสยามจำกัด บริหารธุรกิจโรงแรมสยามแอทสยาม และยังบริหารบริษัทสยามเอสแบรนด์จำกัด บริษัทให้บริการซ่อมบำรุงและปกป้องผิวสีรถยนต์ รวมถึงบริษัทด้านซอฟต์แวร์ไอทีอีกสองแห่ง และมีธุรกิจร้านอาหารชื่อว่า ทรายมี ส่วนแต้ว นฐพร เตมีรักษ์ เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุเท่ากันกับไฮโซณัย เป็นคนกรุงเทพมหานคร มีเชื้อสายมอญจากทางคุณพ่อ พลอากาศตรีณรงค์ เตมีรักษ์ และคุณแม่ นางรวงทอง เตมีรักษ์ จบอนุบาล และประถมศึกษาจากโรงเรียนพระมารดา นิจจานุเคราะห์ จบการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายจากโรงเรียนบดินทร์เดชา หรือสิงห์ สิงหเสนี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เกียรตินิยมอันดับสอง แต้วเป็นที่รู้จักในละครเรื่องนาคี รับบทเป็นคำแก้ว เจ้าแม่นาคี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอเป็นที่รู้จักในหนังเรื่องนี้ค่ะ